Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ ห้า เนาะ แล้วก็วันนี้มาพบกับครูน้ำนะคะ ในห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับวิชาทักษะภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเจอคลิปครูน้ำก็อย่าลืมเตรียมหนังสือที่เป็น Pupils Book แล้วก็ Activity Book ที่เป็น Guess What เล่มชมพูขึ้นมาได้เลยนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่กันใน Guess What ของป .ห้า เนาะนะคะ ถ้าเจอครูน้ำก็จะเป็นเล่มนี้นะคะนักเรียนอ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนวันนี้ครูน้ำจะมาบอกก่อน เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนวันนี้ เพื่อเป็นการให้นักเรียนคาดเดาว่า เอ๊ะวันนี้ครูน้ำจะมาสอนในเรื่องอะไรต่อนะคะ วันนี้ครูน้ำจะให้นักเรียนถามและตอบคำถามนะคะว่าตนเองเกิดเมื่อไหร่และเกิดที่ไหน นักเรียนได้ฝึกนับจำนวนพยางค์ด้วยนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เป็นเหมือนกันวันนี้ครูน้ำจะถามในเรื่องของการเกิดนะคะ วันเกิดแล้วก็สถานที่ที่นักเรียนเกิดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตามที่มันสอดคล้องกับบทเรียนของวันนี้นะคะ นักเรียน วันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เรามาดูคำศัพท์นะคะ ที่เราจะได้เจอกันในวันนี้เนาะก็จะมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยอ่ามี born born แปลว่า เกิด birthday ก็คือวันเกิด February ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ April August October นะคะ นักเรียนวันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ง่ายๆ แล้วก็จะมีคำศัพท์ในเรื่องเกี่ยวกับวันเดือนปีเพิ่มเข้ามาเนาะที่นักเรียนจะได้บอกเกี่ยวกับวันเกิด วันที่นักเรียนเกิด ปีพศนั่นเองนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนวันนี้ครูน้ำมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ เพื่อที่นักเรียนอาจจะได้ฝึกจำแล้วก็สามารถตอบคำถามครูน้ำได้นะคะครูน้ำถามนักเรียนว่า when is your birthday นะคะ ก็เป็นการถามเกี่ยวว่านักเรียนเกิดเมื่อไหร่ทีนี้คำถามที่โดยใช้ when เนี่ยครูน้ำเคยสอนไปแล้วว่ามันจะต้องตอบกลับมาเป็นวันเดือนแล้วก็ปีนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูน้ำอยากรู้เดือนก็ให้นักเรียนตอบเป็น it is in June นะคะ นักเรียนก็คือเกิดในเดือนไหน เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้ in เนี่ย ถ้านักเรียนย้อนกลับไปในเรื่องของ preposition คำบุพบท มันจะมีอยู่ สอง รูปแบบ ก็คือรูปแบบที่เป็น preposition of time กับ preposition of place นะคะ ในอันนี้ก็จะเป็น preposition of time นั่นเองนะคือ in มักจะใช้กับเดือนนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งคำถามครูน้ำอยากรู้วันที่เกิดอ่าวันที่เกิดนักเรียนเกิดวันอะไร วันที่หนึ่งที่สองที่สามสิบสี่สิบห้าอ่ะครูน้ำก็จะใช้คำถามว่า what day in June อ่าอ่าแล้วในเดือนมิถุนายนอ่ะคุณเกิดวันอะไรล่ะอืมนักเรียนก็จะใช้คำตอบ it is on the fifteenth of June นะคะ ทีนี้ในเรื่องของวันเราก็จะกลับมาใช้ใน preposition of uh, time ที่เป็น on นั่นเองนะคะ นักเรียนนักเรียนยังพอจำได้ไหมในเรื่องของการใช้ in กับ on กับวันเดือนปีพศเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเกร็ดความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนิดนึงในเรื่องของวันเกิดนั่นเองนะคะในเรื่องของ ordinal number กับ cardinal number ที่ครูน้ำเคยสอนไปในเมื่อตอนป .สี่ เนาะทีนี้มาดูในเรื่องของการใช้ th จะใส่ข้างหลังเลขลำดับนะคะ จะใส่ข้างหลังเลขลำดับที่เป็นวันเกิดหรือลำดับที่ของนักเรียนอะแต่มีอยู่ สามคำที่เราจะไม่ไม่ใช้ก็คือ first second third ตัวนี้ สาม ตัวนี้นักเรียนที่เกิดวันที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เราจะไม่ใช้ th นะคะ วันที่ หนึ่ง เราจะใช้อะไรเอ่ย st วันที่ สอง เราจะใช้ nd แล้ววันที่ สาม เราจะใช้ rd นั่นเองนะคะสำหรับนักเรียนที่เกิด สาม วันนี้เนาะทีนี้ answer the question เราก็ยังมีคำถามคำถามคำถามก่อนเข้าสู่บทเรียนอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของ where were you born อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอดีตนิดนึงว่านักเรียนเกิดที่ไหนเกิดที่ไหนเราก็จะใช้คำตอบในเรื่องของ I was born in เห็นไหมชื่อประเทศก็กลับมาใช้ in อีกแล้วนะคะ อย่างเช่นนักเรียนทุกคนเกิดที่ประเทศไทยก็เป็น I was born in Thailand หรือถ้าใครเกิดที่ต่างประเทศก็สามารถพูดชื่อประเทศที่นักเรียนเกิดก็ได้นะคะนักเรียน Example example ก็คือตัวอย่าง เวลานักเรียนออกมาพูดหน้าห้องกับครูน้ำเนี่ยนักเรียนจะต้องสามารถพูดประวัติของตัวเองในเรื่องของการเกิดวันเกิดนะคะ ปีพศที่นักเรียนเกิดได้เลยนะคะ อย่างเช่นครูน้ำก็จะพูดออกเอ่อเป็นตัวอย่างนะคะ ประโยคสั้นๆ อย่างเช่น My birthday is on the fifteenth October หรือจะเป็น I was born on the fifteenth of October nineteen ninety-one นี่เองนะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะสอนในเรื่องของการพูดปีพศเกิดด้วยนะคะ นักเรียนจะได้นำไปใช้ได้ที่จริงระดับชั้นป .ห้า จะต้องสามารถพูดปีพศเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ โอเค ทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ Open your book at page eight นะคะไอสิ่งที่ครูน้ำสอนไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็สอดคล้องคล้องจองกับบทเรียนที่ที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ นักเรียน ทีนี้นักเรียนดูในหนังสือหน้าแปดเป็นหลักครูน้ำก็จะก้มดูหนังสือด้วยเนาะนะคะ นักเรียนดูหัวข้อที่เก้าหัวข้อที่ เก้า เป็นการฟังซีดีเดี๋ยวครูน้ำจะพาอ่านเลยนะคะเขาถามว่า when is Kara's birthday? I listen and choose เขาถามว่าวันเกิดของคาร่าเนี่ยเกิดเมื่อไหร่นะคะ มีอยู่ สามคำตอบที่เป็นในเรื่องของเดือน ทีนี้นักเรียนจะตอบไม่ได้ นักเรียนจะต้องฟังซีดีหรืออ่านเนื้อเรื่องในหัวข้อที่ สิบ ก่อนนะคะ นักเรียนจึงจะสามารถรู้คำตอบได้ว่าเดือนที่ คาร่าเกิดแต่วันเกิดของคาร่าเนี่ยมันคือเกิดเดือนอะไรนะคะ อันแรกก็จะเป็น A in February B ก็จะเป็น in April แล้วก็ C ก็จะเป็น in August นั่นเองนะคะ ก็มีกุมภา April ก็คือเดือนอะไรคะ เมษายน แล้วก็ August ก็คือเดือนสิงหาคมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังเทปข้อที่ สิบ แต่ทีนี้เราไม่มีเทปครูน้ำก็จะพาอ่านค่ะสำหรับในหัวข้อที่ สิบ นะคะ นักเรียนเดี๋ยวครูน้ำจะพาอ่านนะคะ แล้วเพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยหาคำตอบในหัวข้อที่ เก้า ว่า when is Kara's birthday หรือว่านักเรียนจะอ่านเนื้อเรื่องในหัวข้อที่ สิบ นะคะ ที่เขาสนทนากัน แล้วเขาก็จะได้รู้คำตอบนะว่าคาร่าเนี่ยเกิดเดือนไหนอ่ะเดี๋ยวครูน้ำจะดูหนังสือของครูน้ำไปด้วยเนาะครูน้ำก็จะพาอ่านไปแล้วทีนี้น่าจะได้คำตอบนะ จะยังไม่แปลนะคะอเล็กบอกว่า when is your birthday, Kara? On the twenty-fourth of June. So is mine. Where were you born? I was born in two thousand six on the twenty-fourth of April two thousand six. Oh, I was born in two thousand six too. Where were you born? I was born in the United Kingdom. What about you? I was born in Spain. อ่าครูน้ำอ่านให้ฟังขนาดนี้แล้วนักเรียนหัวข้อที่ สิบ นักเรียนได้ไหม ว่าตกลงเนี่ยคาร่าเขาเกิดเดือนไหนอ่าคาร่าเขาเกิดในเดือน in April นะคะสำหรับบทสนทนาเนี้ยนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเนาะครูน้ำจะพาอ่านอีกทีในห้องเนาะเพราะว่าด้วยเวลามันทำให้กระชั้นชิดนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ answer the questions ก็คือในเรื่องของการตอบคำถามนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างล่างนักเรียนเห็นไหมข้างล่างเนี่ยครูน้ำจะต้องยกตัวอย่างขึ้นมาข้างบนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น ในเรื่องของการใช้ where แล้วก็การใช้ when ใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาดูการถามคำถามในช่องสีฟ้าอันแรกเลยประโยคแรก A ถามว่า when was Alex born? ก็คือ Alex เกิดเมื่อไหร่คำว่าเมื่อไหร่ครูน้ำย้ำแล้วว่า เราจะต้องตอบออกมาเป็นวันเดือนปีหรือคศก็ได้แสดงว่าเขาถามเเกิดเมื่อไหร่ก็ต้องเป็น on the twenty-fourth of April two thousand six นี่คือในการตอบคำถามที่เป็นรูปแบบการใช้ when นั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งประโยคประโยคสีส้มนักเรียนเห็นไหมเขาใช้คำถามที่เป็น where was he born คือรูปแบบประโยคคำถามคล้ายๆกันแต่แค่เปลี่ยนใน question word ด้านหน้านะคะ ให้เป็นจาก when เป็น where ทีนี้ where แปลว่าที่ไหน ที่ไหนครูน้ำเคยบอกแล้วเวลาเจอคำถามแบบนี้จะต้องตอบเป็นสถานที่ประเทศที่อยู่อาศัยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ข้อ B ก็จะต้องตอบว่า He was born in the United Kingdom เขาเกิดที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ นักเรียนครูน้ำก็ฝากไว้สองประโยคนี้ เข้าใจว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่ามันเร็วไปนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกที ค่ะ ทีนี้นักเรียน open your activity book at page six เลยนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกัน แล้ววันนี้ครูน้ำก็ช่วยทำอย่างละ หนึ่ง ข้อนะคะ เพื่อที่ให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น เข้าใจว่าในคลิปมันอาจจะระยะสั้นไปนิดนึงเนาะ ไม่มีการเขียนกระดาน การที่พูดคุยกันก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะคะ แต่ครูน้ำก็จะพยายามทำให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนให้สามารถทำแบบฝึกหัดได้นั่นเองนะคะ ในข้อ หก ใหญ่เขาบอก put uh, the word in order then match นักเรียนถ้าพูดแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเขาให้นักเรียนอ่ะเอาคำเนี่ยมาเรียงใส่ให้ถูกต้องแล้วก็จับคู่กับประโยคด้านข้างที่อยู่ใต้รูปภาพว่าประโยคไหนเนี่ยเป็นประโยคที่ถูกต้องที่สุดนะคะ อย่างข้อหนึ่งน่ะ when were you born ก็คือคุณเนี่ยเกิดที่ไหน ทีนี้เขาตอบข้อ B เพราะว่าเขาถามว่าเกิดที่ไหนครูน้ำบอกแล้วว่าจะต้องตอบเป็นสถานที่ แต่ทีนี้นักเรียนมาดูข้อสอง ข้อสองครูน้ำก็ช่วยแปลงประโยคคำถามให้เป็นประโยคคำถามที่ถูกต้องให้ก็คือ where were you born นักเรียนส่วนมาก when กับ where จะขึ้นก่อนเนาะจะตามแล้วก็ตามด้วย what และ were เดี๋ยว what และ were ครูน้ำจะมาสอนในห้อง แล้วก็ตามด้วย you born ทีนี้ข้อสองครูน้ำก็แปลให้กลับมาเป็นประโยคที่ถูกต้องก็คือ where were you born คุณเกิดที่ไหนอ่าข้อสองก็เป็นที่ไหนล่ะนักเรียนในเมื่อข้อ B ทำแล้วตัดข้อ B ทิ้ง แล้วก็ไปดูว่าข้อไหนเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องกับประโยคคำถามนี้นะคะ ให้ลองทำดูก่อนไม่น่ายาก ค่ะสำหรับหัวข้อที่เจ็ดนะคะ หัวข้อที่เจ็ดในหน้าที่หกเนี่ยเขาต้องการให้นักเรียน read and complete the questions and answer ก็คือให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบคำถาม ทีนี้เขามีตารางมาให้ ซึ่งตารางเนี่ยมีทั้งเอ่อชื่อ date of birth วันเกิด แล้วก็ place of birth คือสถานที่เกิดมาให้นะคะ ทีนี้มาดูการเติมคำที่หายไปว่าเราจะเติมอะไรกัน อย่างแรกเลยด้านหน้าวันนี้เราเรียนในเรื่องของ when กับ where นะคะ เราก็จะเติมในเรื่องของ when กับ where was born เติมตามคำศัพท์ที่เราเรียนกันวันนี้เลย ทีนี้นักเรียนมาดูข้อสองเอ่อมาดูข้อสองก่อนว่าทำไมครูน้ำถึงเติม where รู้ป่ะทำไมครูน้ำถึงเติม where ครูน้ำเห็นอะไรรู้ไหมครูน้ำเห็นคำว่าประเทศ in Colombia แสดงว่าข้อนี้ต้องถามว่าเมแกนเกิดที่ไหน และ she was born in Colombia ข้อนี้ก็ต้องเติม where นั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อห้าครูน้ำย้ายลงมาที่ข้อห้าเลยข้อห้าบางคนอาจจะงงครูน้ำหนูดูไม่ออกเลยเนี่ยไม่รู้จะเติมอะไรเดือน จะเติมเอ่อวันเดือนปีหรือว่าจะเติมสถานที่ ทีนี้ครูน้ำสังเกตตรงไหนรู้บ้างว่าทำไมครูน้ำถึงเติม when was ครูน้ำสังเกตคำว่า on On มักจะใช้กับวันนักเรียนแสดงว่าข้อที่ ห้า ต้องถามว่าเมแกนเนี่ยมันเกิดวันไหน เราก็จะต้องมาเติมคือ when was Megan born แล้วก็ตามด้วย she was born เขียนให้เต็มประโยค on first April two thousand five นั่นเองนะคะ นักเรียนหลักการสังเกตมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ หวังว่าเออข้ออื่นนักเรียนน่าจะพอทำได้นะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่ แปด นะคะ ของแบบฝึกหัดในวันนี้เนาะก็จะเป็นในเรื่องของ answer the questions ก็คือในเรื่องของการตอบคำถามนะคะ รอบๆตัวของนักเรียนเองนั่นแหละเป็นประวัติของนักเรียนเองนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูข้อ หนึ่ง อย่างเช่นข้อ หนึ่ง ถามว่า where is your family from? ครอบครัวของคุณเนี่ยมาจากที่ไหน My family is from Thailand ก็คือมาจากประเทศไทยหรือว่าใครเป็นลูกครึ่งมาจากที่อื่นประเทศอื่นก็สามารถเขียนได้นะคะ ข้อที่ สอง ถามว่า are you from Italy? เออคุณมาจากประเทศอิตาลีใช่ไหม ถ้าถามคุณน้ำคุณน้ำไม่ใช่ก็ต้องเป็น no I am not แต่ถ้าใครมาจากอิตาลีก็เป็น yes I am ก็ได้นะคะ ข้อที่ สาม เป็น where การใช้ where ครูน้ำบอกแล้วเป็นการถามสถานที่ was your father born ทีนี้นักเรียนต้องไปถามคุณพ่อ ว่าคุณพ่อเกิดที่ไหนประเทศไหน ก็จะใช้คำถามที่ตอบแบบว่า he was born in เห็นไหมภาพประเทศเราจะใช้ in he was born in Thailand in Colombia ก็ได้นะคะ ข้อ สี่ เป็น when was your mother born แค่นี้เป็นการถามเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของคุณแม่นักเรียนก็ลองไปกระซิบคุณแม่นิดนึงว่าแม่เกิดเดือนไหน วันอะไรปีพศอะไร แล้วก็มาเขียนลงก็เป็น she was born on the นะคะ ต้องใส่ the แล้วตามด้วยวันที่ก่อนเนาะแล้วค่อยตามด้วยเดือนแล้วก็ปีพศนะคะ หรือว่าถ้าไม่เข้าใจดูจากตัวอย่างในหนังสือก็ได้ใช้หนังสือให้เป็นประโยชน์นะคะ นักเรียนยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอฝากแบบฝึกหัดนี้ไว้ด้วยเนาะอาจจะยากเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมาเฉลยกันในคลิปหน้านะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้อง see you goodbye สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะนักเรียน